ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปตลาดโอซานกันนะครับ เราจะไปดูว่าตลาดโอซานนั้นมีอะไรขายกันบ้างนะครับ ได้เราติดตามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปตลาดนะครับ ฝั่งของลอตเต้นะครับ ติดกับถนนนะครับ อ่าดูนะครับ ด้านขวามือนะครับ วันนี้เป็นตลาดน่าจะเป็นตลาดใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าดูข้างหน้าแล้วคนจะเยอะอยู่นะ ตลาดโอซานนะครับ ก็จะมีธนาคาร เค อี บี ด้วยนะครับ หรือว่าหรือเรียกภาษาเกาหลีก็เป็นฮาน่านะครับฮาน่าอึนเนงนะครับผม นะครับผมก็ธนาคาร เค อี บี ที่คนไทยที่รู้จักกันนะครับ ก็จะมีด้วยนะครับผมใครจะมาตลาดแถวนี้ก็อยู่ติดกับธนาคารเลยนะครับ แล้วก็ติดกับธนาคารก็จะเป็น นะครับไปรษณีย์เกาหลีนะครับ ไปรษณีย์เกาหลีนะครับ อยู่ตรงนี้ครับติดติดกันเลยครับถ้าใครจะมาตลาดก็มาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับส่วนตัวผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งของก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ แวะไปตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากัน นะทางเดินเข้านะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นตลาดนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับจะเป็นตลาด ตรงนี้จะเป็นธนาคาร เค บี นะครับ ฝั่งนู้นเป็นธนาคาร เค บี แล้วก็เลยไปตรงนู้นอีกนิดนึงก็ จะมีธนาคารอีกนะครับ แถวนี้ธนาคารเยอะครับ ถ้าเดินย้อนหลังไปทางนู้นก็จะเป็นลอตเต้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปส่งของกันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะมาถึงหน้าตลาดแล้วนะครับ ตลาดก็จะเป็นพวก เอ่อมีก็จะมีป้ามียายนะมีวางของขายทั่วๆไปนะครับ ตลาดจะมีสองฝั่งนะครับ มีฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ ทางนู้นจะเป็นตลาดก็ มีพวกผักส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้นะครับ ทางนี้จะไปทางหยอกโอซานได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้ก่อนนะครับ ด้านขวาก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารสดนะครับ ผักเสื้อผ้าค่อนข้างจะเยอะนะ ตอนนี้จะเป็นตลาดใหญ่นะฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่า วันนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นตลาดธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นตลาดใหญ่นะครับ ข้างทางก็จะมีพวกยายนะ มีมีวางขายด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายตู้ชั้นวางนะครับ ชั้นวางต่างๆนะครับ ไปไปดูนะครับ ตอนนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับผม จะเป็นโรงเรียนนะครับ มีสนามกีฬาอยู่ด้านใน ก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะ ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แตงโมเริ่มวางขายแล้วนะครับ แตงโมจะขายดีช่วงหน้าร้อนนะ ลูกหนึ่งก็ หมื่นขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ก็จะเป็นอาหารทะเลนะ ดูครับตัวใหญ่ๆนะ มีแตงนะครับมีผลไม้มีกล้วยหอม เกาหลีจะเป็นพวกผลไม้ผักค่อนข้างที่จะสดนะ ดูครับ อันนี้ก็กินดีครับ เมลินเมซินเมลินเออไม่ใช่เมซินนะครับมาพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จะมีพวกขนมปังครับ ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันอีกครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายที่นอนนะครับเครื่องเครื่องนอนชุดนอนผ้าห่ม ปลอกหมอน อันนี้จะเป็นเต้าหู้ คนเกาหลีชอบกินเต้าหู้นะครับ รองเท้าถูกๆนะครับมากมาย อันนี้มีร้านขายแมสด้วย ขายถุงเท้านะ เดี๋ยวเราไปดูถุงเท้ากัน ก็จะมีป้ามีลุงนะครับขายตามข้างทางนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่ปลูกตามบ้านนะครับแล้วก็มาวางขายกันนะครับ แต่แต่เรากำลังเดินเข้าไปสู่ตลาดด้านในนะครับข้างในเน้นไปทางพวกของสดนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับมีพวกปูมีปลามีกุ้งทะเล อันนี้จะเป็นร้านเวียดนามนะครับเขาก็จะมาตั้งแผงขายนี้จะเป็นเวียดนามขาย อันนี้ร้านหมู อันนี้เรามาดูขาหมูร้านนี้ครับเป็นไงฮะ ร้านนี้ขายดีนี่เป็นขากี่นะมีขาหมูพะโล้ อันนี้เป็นมันหมูนะครับเป็นหนังหมูพะโล้ ผมเคยซื้อร้านนี้แล้วอร่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดอันนี้จะเป็นตลาดนะครับ ข้างในจะเป็นพวกของสดเน้นไปทางของสดเลยนะครับด้านใน มีทุกอย่าง เดี๋ยวเราเดินตรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตามซอยอื่นนะครับ เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนครับซอยซอยอื่นเดี๋ยวเราค่อยเข้าพูดผิดตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านหมูนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องในด้วยนะครับขาหมูเครื่องใน บางร้านก็แพงบางร้านก็ถูกนะครับต้องเลือกดีๆนะครับ ก็จะมีพวกผลไม้ แต่ร้านที่ผมซื้อประจำจะเป็นร้านนี้นะครับร้านหมูอันนี้ผมมาประจำนะครับ เดี๋ยวนี้ผ่านก่อนเรายังไม่ซื้อ มาเซล อันนี้จะเป็นโครงนะ ไปเดี๋ยวเดินดูก่อนครับค่อยค่อยวนมาซื้อนะครับเราจะไปดูให้มันทั่วตลาดก่อนนะครับว่าตลาดโอซานเรามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมซื้อบ่อยนะครับ ร้านนี้จะมีโปรโมชั่นเยอะนะครับเพราะว่ามีสองแถมหนึ่งด้วย ก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อย่างอร่อยนะตัวนี้ เจออ่า นี่ครับผมส่วนใหญ่ก็จะร้านนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับนี่ครับ ราคาสองแพ็คนี้หนึ่งหมื่นวอนนะครับ สองแพ็คหนึ่งหมื่นวอนนะครับ เอาไปย่างอร่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับมาซื้อกันนะครับ ไปเราไปดูร้านอื่นกันต่อครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหมาดผลไม้นะครับหมากใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นพวกเอ่อเป็นลอตเต้หรือกันแดดไม่ใช่ลอตเต้นะ แต่เดี๋ยวเราไปดูนี่ร้านไก่ครับก็จะมีพวกตีนไก่มีไก่ด้วยมีตีนไก่แบบถุงไก่ตัวนะครับ ตีนไก่นะใครจะเอาไปทำต้มซุปเปอร์ต้มยำกึ่งไก่หนังไก่นะปีกไก่ไก่ตัวแล้วก็นี่เป็ดนะครับผม มีครบเลยนะครับตลาดโอซานอยากได้อะไรมาเอาเลยครับไม่ต้องไปไกลอันนี้ร้านดอกไม้ครับ ไว้ใส่ตกแต่งที่ห้องได้หัวปูครับอันนี้ไปทำกิมจิอร่อยครับ ครบครันครับอยู่โอซานไม่ต้องกลัวอดครับมีทุกอย่างตื่นมาลงตลาดแล้วบ้านผมอยู่ใกล้เองไปแล้วก็เดินไปดูกันต่อว่าโอซานนั้นจะมีอะไรขายอีกครับถัดไปก็จะเป็นพวกตลาดผักนะตามริมข้างทางตลาดบ้านเกาหลีจะเป็นค่อนข้างที่จะสะอาดสะอาดมาก หลังจากที่เขาเลิกขายแล้วนะครับเขาก็จะทำความสะอาดจุดใครจุดมันนะ
ไม่ปล่อยให้เศษขยะหรือพวกเศษผัก ร่วงตามข้างทางนะครับเขาจะเก็บความสะอาดเรียบร้อยมาก นี่ครับ ผักพวกนี้นะครับก็ ผมคิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากพี่น้องแรงงานไทยทั้งนั้นนะครับที่ทำงานเกษตรนะครับหรือเป็นทำงานรับจ้างอาร์ไบต์ทั่วไปนะครับ ก็จะส่งขายตามตลาดนะครับ เครื่องในก็มี ตามเครื่องในนะครับมีหมดนะครับ ใครอยากได้ยังไงก็ดูมาดูที่ตลาดโอซานได้นะครับใครอยู่ละแวกแถว เพียงเทคนะครับซูวอนนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับแวะมาได้ครับ
ยาวไปถึงทะลุฝั่งนู้นเลยนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะมันมีหลายซอยนะครับตลาดโอซาน เดี๋ยวเราจะไปดูซอยอื่นนะครับไปดูซอยอื่นกันบ้าง
อันนี้เขากำลังก่อสร้างนะครับก่อสร้างอ่าน่าจะทำเป็น ฝ้าหรืออะไรสักอย่างนะครับตลาดนะครับ ปรับปรุงตลาดนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาทางนี้กันดีกว่าครับตรงนั้นหน้ารถเขาจะไม่ให้ผ่านเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
วันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับ โอ้นี่ครับเมื่อกี้ลมแรงครับลม ลม ลมคว่ำไปแล้วครับลมแรงเมื่อกี้ อันนี้ร้านโสมนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านโสม นู่นครับด้านในก็เต็มเลยครับโสม นะครับใครสนใจยังไงก็อยู่ตลาดโอซานนะครับแวะมาดูได้ครับ อันนี้ร้านทั่วๆไปครับ จิปาถะ โหลดองโสมก็มีครับนี่ฮะ ร้านเสื้อผ้า เสื้อผ้าวัยรุ่นก็มีนะสไตล์แบบไทยๆเลยแล้วก็มีเสื้อทำงานด้วยนะครับ ตัวห้าพันหกพันวอนเองถือว่าถูกมากนะ ครับอันนี้เราก็มาอีกซอยหนึ่งแล้วนะครับก็อยู่ในโซนตลาดเดียวกันนะครับแต่จะเป็นโซนฝั่งร้านอาหารไทยนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารไทยอยู่ในตลาดด้วยนะครับชื่อร้านยุคเก้าสิบนะครับ ก็อยู่ซอยนี้นะครับเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับจะอยู่ด้านขวามือ เดี๋ยวผมใกล้ถึงแล้วผมจะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าอยู่บริเวณจุดไหนนะครับ ไปครับให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ดูที่โบสถ์นี้ก็ได้ครับ ไม่รู้โบสถ์หรืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับให้ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับให้จับ ตุนมาร์กตรงนี้ไว้นะครับว่าตรงนี้จะเป็นซอยร้านอาหารไทยนะครับยุคเก้าสิบมีอยู่ร้านเดียวนะครับถ้าฝั่งตลาดฝั่งนี้จะมียุค ร้านยุคเก้าสิบร้านเดียวนะครับร้านอาหารไทยนะอยู่ในตลาด แต่ก็จะมีร้านอาหารไทยอีกสองร้านนะครับอยู่ฝั่งตลาดอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางฟากถนนใหญ่ติดกับหยอกโอซานนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกครับว่า ร้านอาหารไทยอีกสองร้านนั้นตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้ก่อนเราก็จะรีวิวฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไปครับ พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ อยากให้รีวิวอะไรหรือว่าอยากไปดูตรงไหนนะครับทักคุยทัก เล่นกันได้นะครับผม ก็วันว่างๆนะครับในวันหยุดเราก็จะเดินตามตลาดนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็ที่เกาหลีก็ดีขึ้นมามากแล้วนะครับ ก็เริ่มฉีดยากันบ้างแล้วนะครับส่วนคนไทยหรือว่า ชาวต่างชาตินะครับก็ มีเริ่มลงทะเบียนกันบ้างแต่ยังไม่ถึงยังไม่ได้ฉีดนะครับเขาจะให้คนเกาหลีฉีดก่อนที่ส่วนส่วนมากก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ซอยที่เราเดินผ่านไปฝั่งนู้นนะครับแต่ผมไม่ได้เดินมาเดี๋ยวผมจะเดิน มาซอยตรงก่อนเดินตรงๆก่อนนะครับเพื่อที่จะไปดูว่า ร้านอาหารไทยยุคเก้าสิบนั้น อยู่ตรงไหนนะครับผมเผื่อพี่น้องคนไทยได้ผ่านมาแถวนี้นะครับ จะได้มาแวะทานอาหารร้านยุคเก้าสิบได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube เล็กๆด้วยนะครับ ก็ มีเวลาว่างก็จะมารีวิวมาเดินเล่นตามตลาดนะให้ให้ให้พี่น้อง แรงงานไทยหรือ พี่น้องชาวไทยนะครับ ที่อยู่บ้านเรานะครับ ที่อยู่เมืองไทยนะครับ อยากเห็น ที่เกาหลีเป็นยังไง ตลาดเกาหลีเป็นยังไงนะครับ ขายอะไรบ้าง นะครับ ตลาดข้าวสารไหม หรือขายสินค้าอะไรเงี้ยครับผม ถามได้นะครับ บางตัวผมก็ พอเข้าใจบ้างบางอันก็ไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ร้านรองเท้าเยอะมากครับ จะเป็นแบรนด์หรือไม่แบรนด์ก็เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเดินตรงไปอีกครับ
เดี๋ยวเราให้รถเขาผ่านไปก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นแยกนะครับเดี๋ยวให้รถคันนี้ผ่านไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับโอเคเราก็เดินตรงไปนะครับถ้าใครมาอีกซอยนึงก็สังเกตร้านป้ายหนังตรงนี้ก็ได้ตรงนี้จะเป็นร้านหนังรองเท้ากระเป๋ามีทุกอย่างนะเป็นร้านหนัง ไปครับเดินไปตามรถไปเลยครับ แต่ยอมรับจริงๆครับว่าตลาดเกาหลีเป็นตลาดที่ คือคือพูดง่ายๆว่าถึงแม้มันจะใหญ่นะครับใหญ่ขนาดไหนแต่เรื่องความสะอาดเขานี่ คือสะอาดมากครับสะอาดจริงๆนะผมไม่เปรียบเทียบนะครับว่ากับที่ไหนนะครับก็ให้พี่น้อง นั่นเองนะครับ แต่เกาหลีนี่ถือว่าเรื่องความสะอาดนี่เป็นหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้านของสดร้านผักร้านผลไม้ทุกๆอย่างครับหน้าร้านตัวเองหรือ
ข้างทางนะ สังเกตไหมครับว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ก้นบุหรี่หรือเศษขยะเศษอาหาร ถุงพลาสติกอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีปลิวหรือว่าวางเกะกะเลยครับ มันก็เป็นเรื่องดีครับทำให้คนเกาหลีเขา มีนิสัยแล้วก็ ช่วยกันดูแลครับ โอเคครับ ร้านไทยก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับธงชาติไทยด้านขวามือตรงนั้นนะครับ นั่นนั่นคือร้านอาหารไทยยุคเก้าสิบทางเข้านะครับ ไปเราเราเดินดูแต่ผมจะอาจจะยังไม่ได้เข้าไปในร้านนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมจะเข้ามากินอยู่นะครับ อันนี้ผมจะรีวิวเป็นทางผ่านก่อนนี่นะครับผม อันนี้เป็นร้านอาหารยุคเก้าสิบนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ นะครับ แต่ก่อนถึงนะครับ ทางตรงไปนู่นก็ทะลุถนนใหญ่นะครับ แต่นี้เราแวะมาทางนี้นี่นะครับ อ่า นี่คือร้านยุคเก้าสิบนะครับ ใครจะกิน ใครจะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้านในนะครับ สามารถเข้าไปทานได้เลยนะครับ อาหารอร่อยนะครับ มีเพลงมีฟังเพลงด้วยนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะครับ สั่งเดลิเวอรี่กลับบ้านได้ครับแต่ยังไงผมขอตัวไปที่อื่นก่อนนะครับ อันนี้มารีวิวให้ให้ให้พี่น้องคนไทยมาก่อนนะครับเผื่อจะได้แวะมาทานร้านอาหารนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปถนนใหญ่อีก เดินตรงไปนี้เราจะเดินตรงมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ ไส้กรอกด้วย มีเครื่องร Lobster ย่าง อันนี้ร้านบาร์บีคิว ร้านบาร์บีคิวนะครับ อันนี้ อันนี้น้ำเนื้อแกะปะ แกะย่างน่าจะแกะปะ ยังทาลียังทาลีอ่า ครับ ก็บริเวณ ตลาดโอซานก็จะมีจุด เป็นนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดมือล้างมือนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกคนก็สามารถกดได้นะครับผม นะฆ่าเชื้อโรคนะครับ อันนี้ร้านเปิดใหม่แน่เลยเพราะผมเพิ่งเคยเห็นนี่ร้านอาหารจีนนะครับเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาลองมาทานดูนะ นี่ร้านเปิดใหม่นะครับ ไปเราเดินดูก่อน
แถวนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้ามือสองด้วยนะครับเยอะเหมือนกันแถวนี้ร้านเสื้อผ้ามือสอง
ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดจุดสี่แยกนะครับ ที่ว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าตลาดจำได้ไหมครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าตลาดฝั่งนี้นะด้านขวามือครับ ที่ผมบอก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตลาดสดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางออกไปทางหยอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันฝั่งนี้บ้างนะครับ ว่าตลาดฝั่งนี้มีอะไรขายบ้างนะครับ แล้วผมก็จะ แนะนำร้านอาหารไทยสองร้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอข้ามทางม้าลายก่อนนะครับ รอไฟแดงก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจำได้ไหมครับหยอกตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ก็ ตรงข้ามกับ ซี ยู นะครับ เดี๋ยวรอทางรออ่ารอไฟเขียวก่อนครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามทางม้าลายกันไปตลาดฝั่งนู้นนะครับ ว่ามีอะไรกันขายกันบ้างนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นลอตเต้นะครับ ผมเดินกลับบ้านนะครับ ทางนู้นลอตเต้ เดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตลาดนะครับ ข้างทางก็จะเต็มไปด้วยพวกอาจุม่านะครับ หรือครับ ก็เป็นป้าเป็นยายเนี่ยครับ วางขายสินค้าข้างทางที่เขาปลูกเองตามบ้านนะครับ ก็ใครผ่านมาก็ช่วยอุดหนุนป้าแกนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลสดข้างทางนะครับ หอยแครงนะครับ หอยลายปลาหมึก ปลากุ้ง มีเยอะมากเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นร้านผลไม้นะข้างทาง ครับ ใครมาแถวนี้ก็ดูเอานะครับ อยากได้อะไรก็ซื้อครับผม ที่ลงรถไฟจากหยอกโอซานหรือว่า ลงรถเมล์นะครับรถเมล์รถประจำทางนะครับลงที่หยอกโอซานแล้วก็ เดินมาที่ตลาดตรงนี้ได้เลยไม่เกินสองนาทีครับถึงตลาดครับทางเข้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนววัยรุ่นนะครับ อ่า สี่พันเก้า นะครับใส่เสื้อผ้าสบายๆนะครับไม่ได้ราคาอะไรแพงมากมาย ครับเบื่อแล้วก็ทิ้งครับ อันนี้เป็นลอตเต้นะครับซูเปอร์นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับด้านใน
인견 팬티 세 장 만 원, 인견 팬티, 인견 브라, 인견
ไปแล้วอันนี้จะเป็นร้านโสมนะครับที่เขาดองไว้แล้วนะครับ ใครชอบก็มาซื้อได้นะครับ นี่ร้านปลานะครับตู้ปลา มีหนู พอตเตอร์มีอะไรกระต่ายมีปลามีตู้ปลานะมีสารพัดอยากได้อะไรมาซื้อเอานะครับ หรือใครมาไม่ถูกก็ติดตามที่ อ่าติดตามอีกครับพูดผิดตลอด อันนี้จะเป็นอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านไทยร้านแรกนะครับชื่อร้าน Thailand Food หรือว่าร้านติ๊กโอซานอาหารไทยนะครับร้านนี้เปิดมา ร้านแรกนะครับที่อยู่ในที่อยู่ในเขตโอซานจะเป็นร้านนี้ร้านแรกนะครับ ร้านติ๊กโอซานอาหารไทยนะครับร้านแรกก็ นั่งทานในร้านแล้วก็ส่ง Delivery ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปในร้านนะเราจะวิวอ่าจะดูเฮ้ยพูดผิดตลอดทุย เราจะดูแค่ หน้าร้านเฉยๆนะครับอ่าอันนี้คือร้านติ๊ก โอซานอาหารไทยนะครับ อยากได้อะไรสั่งนะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งนะครับเดินย้อนกลับมานะครับ ครับก็ มาถึงสี่แยกนะครับให้เลี้ยวขวานะครับมาไปด้านนี้นะครับ ให้เลี้ยวขวาไปด้านนี้นะครับ ร้านอาหารไทยกับหมาดไทยจะอยู่ด้านนี้นะครับด้านขวามือนะครับเดินตรงไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ จะมาถึงหน้าหมาดไทยแล้วนะครับ ก่อนถึงหน้าหมาดหมาดไทยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ เห็นเลยครับรถข้างหน้า อันนี้คือรถขนของนะครับก็คือการย้ายห้องนะครับย้ายห้องของคนเกาหลีนะครับจะใช้บริการรถแบบนี้นะครับแต่ถ้า อยู่ตึกสูงๆด้านบนก็จะมีกระเช้าที่เป็นแบบลิฟต์เครนนะครับผม อันนี้จะเป็นการขนย้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในหมาดกันครับว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีพี่น้องคนไทยมาซื้อนะ เข้าไปดูครับ เครื่องเทศ พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำเฮลูบอยก็มีกะทิกาแฟ พวกเป็นพวกชาตามือนะครับไปชงกินเองก็ได้น้ำปลาร้าก็น่าจะมีทุกยี่ห้อนะครับ มีปลากระป๋องแล้วก็มีเส้นมาม่าไทยก็มีฝั่งนี้นะครับ นี่จะเป็นมาม่าไทยอันนี้หมาดไทยนะครับผม เป็นหมาดใหญ่ที่คนค่อนข้างจะมาซื้อกันเยอะนะครับ ส่วนตัววันนี้จะซื้ออะไรเหรอครับก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็น่าจะ หยิบออกไปสัก นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูบรรยากาศภายในร้านก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจากร้านอาหารไทยเอ้ยไม่ใช่พูดผิดผิดตลอดหลังจากที่เราเดินออกจากหมาดไทยเราจะไปร้านอาหารไทยนะร้านอาหารไทยก็อยู่ติดกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านอาหารไทยนะครับ นี่ครับผมร้านเปิดใหม่นี่อีกร้านอาหารไทยนะครับอีกร้านหนึ่งชื่อร้านอาหารบ้านไทยยี่สิบเอ็ดนะครับ บ้านไทยยี่สิบเอ็ดนะครับใครที่มาหมาดไทยตรงนี้นะครับ ใครที่มาหมาดไทยตรงนี้นะครับมาทานร้านอาหารตรงนี้ได้แต่ว่าวันนี้เป็นร้านเขาหยุดนะครับวันนี้อ่า นี่นะครับละหมาดไทยตรงนี้นะครับ ร้านอาหารบ้านไทย ยี่สิบเอ็ดนะครับ เปิดได้ประมาณครึ่งปีแล้วนะครับผมยังไงก็ แวะชิมแวะทานกันนะครับมีปลานิลสดๆนะครับปลาสดเลยนะปลาเผา ยังไงก็ ลองดูนะครับ นี่นะครับผม เบอร์โทรสอบถามด้านบนนะครับใครจะจองโต๊ะหรือจองปลาก็โทรถามเลยนะครับอันนี้นะครับวันนี้วันหยุดนะครับ โอเคครับผมครับหลังจากที่เราออกมาจากตลาดโอซานแล้วนะครับเรามาตรงหยอกนี้ตรงหยอกนี้นะครับข้ามทางม้าลายมานะครับถ้าใครอยู่ฝั่งตลาดโอซานนะครับข้ามทางม้าลายมา แต่ถ้าใครที่จะมาจากหยอกโอซานนะครับยังไม่ได้มาฝั่งนี้นะครับดูดีๆนะครับอันนี้หยอกโอซานนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ อ่าจะบอกว่า จะพาไปดูอะไรอีกร้านหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับอันนี้คือหน้าหยอกโอซานนะครับ จะข้ามตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะข้ามตรงลานจอดรถนู้นก็ได้นะครับตรงนู้นก็ข้ามได้นะลงจากบันไดเลื่อนแล้วก็ข้ามมาเลยนะครับตรงนี้นะครับ เดินข้ามมาฝั่งนี้นะครับผมจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ผมยังไม่บอกว่าร้านอะไรนะครับให้เป็นเซอร์ไพรส์ข้างหน้าแล้วกันนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับที่ว่าผมจะมาบอกว่า ในซอยนี้มันมีอะไรนอกจากร้านอาหารไทยแล้วก็จะมี ร้านอะไรครับ แทนแทนดูครับ บางกอกบุฟเฟ่ไงครับผมงานครับผมอยู่ชั้นสองนะครับ อันนี้คือทางขึ้นนะครับก็จะเป็นร้านบางกอกบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับอันนี้จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับชื่อร้านบางกอกบุฟเฟ่ร้านนี้ก็เปิดได้ ก็ประมาณ น่าจะเกือบปีแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีเออน่าจะปีแล้วมั้งครับ นี่นะครับถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยอันนี้คือร้านบางกอกบุฟเฟ่นะครับ หวานแหววนะครับอันนี้ทางขึ้นนะครับ ก็ ต่อหัวตอนนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผม ดูราคาก่อนน่าจะลดลงแล้วมั้ง ราคาราคา ราคาน่าจะราคาต้องสอบถามอีกทีนึงนะครับก็ นะครับผมเขาปิดราคาไว้นะครับราคาสอบถามทีนึงครับ ก็จะเป็นร้านบางกอกบุฟเฟ่นะครับผมเดินมาจากนู่นนะครับ เดินจากหยอกโอซานทางนู้นนะครับนู่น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 คือหยอกโอซานนะครับ เดินลงบันไดแล้วก็เดินตรงมาเลยครับข้ามมานะครับเดินมาแป๊บหนึ่งก็จะเจอร้านบางกอกบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับนี่นะครับผม